อิทธาพันธ์ครับ
ครับปัญหาคืออะไรครับ
คือชีวิตติดขัดนะครับ
ครับสุขภาพเป็นไงครับ
ปกติปกติครับผม
สุขภาพปกติครับ ชีวิตติดขัดครับ แล้วก็อะไรครับ
เคยเคยเลี้ยงหมูครับเคยทำฟาร์มหมูแม่พันธุ์นะครับ
เคยทำฟาร์มหมูแม่พันธุ์ครับแล้วก็ขายไปเจ็ดปีครับใช่ไหมฮะ
ครับขายไปแล้วครับ
แล้วก็มีแท้ง
เคยแท้งลูกแล้วก็เคยทำบุญให้
ทำแท้งหรือว่าแท้ง
ไม่อุบัติเหตุแล้วลูกเสียชีวิตครับ
หลุดเองครับหนึ่งแล้วก็เสียชีวิตหนึ่ง
ครับผม
ครับ
เสียเสียชีวิตในครรภ์
อ่าครับ
ลูกลูกของตัวเองหรือใคร
แต่ก็เหมือนเหมือน ครับผม
ลูกตัวเองคือแท้งเหรอ
อุบัติเหตุแล้วเสียชีวิตครับ
อุบัติเหตุ คือเขาออกมาแล้วเหรอ
ยังก็ตายคาท้อง
ตาคาท้องใช่ไหมอ่าก็ถือว่า หลุดก่อนกำหนดตายก่อนกำหนดครับอ่า แล้วอย่างอื่นไม่มีใช่ไหม
ครับ
ทั้งหมดแค่คนเดียวใช่ไหม
มีแล้วมีมีอีกอีกอันหนึ่งไม่รู้ว่าเขานับด้วยหรือเปล่าแต่เห็นบางที่เขาบอกมีมีมีหลุดครับ
บอกมาเลยครับ
คือเพิ่งเพิ่งตั้งท้องเพิ่งแฟนครับเพิ่งตั้งท้องแล้วหลุด
เป็นใครแฟนเนี่ยฮะ เขาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าหลุดจริงด้วยหรือเปล่าครับอีกหนึ่งถ้ากับเป็นสาม
คือสันนิษฐานว่ามีสองใช่ไหม
ครับสันนิษฐานว่ามีสองครับ
อ่าอ่าแต่ที่ชัดๆอะมันมีหนึ่งใช่ไหม
อ๋อสอง
ครับผม
อ๋อครับ
อ้าว ก็ทำให้การเงินการงานติดขัด
หรือเปล่าครับ
อาชีพเลี้ยงหมูผ่านมาเจ็ดปี
ครับ
แล้วเลี้ยงแล้วให้ขายเขาเป็นตัวเลยใช่ไหม
เลี้ยงแล้วก็ส่งไปให้เขาขุนขายครับ
ส่งเขาไปขายขายเขาไปฆ่า
ส่งไปขุนก่อนฮะ
ครับส่งไปขุนก่อน
ไม่ได้ฆ่าใช่ไหมฮะ
ครับไม่ได้ฆ่าเองครับ
ส่งไปขุนทีครับส่งเหมือนกับเลี้ยงพวกพวกพันธุ์ใช่ไหม
เพราะเพราะให้
ให้
เพาะพันธุ์ครับเพาะ
เขา
เออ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 ท่านเทวดาปัญหาคือ
พันธุ์
การงานการเงินติดขัดแล้วสุขภาพโอเคเปล่า
โอเคครับแต่ของของลูกนี้คือ
อ้าว ตกลงมีเด็กที่คลอดกำหนดหรือว่าที่ตายไปในท้องทั้งหมดมีสองคนหรือเปล่าท่านเทวดา
เหมือนกับว่าเคยเคยทำให้แล้วส่งให้เขาไปแล้วไม่รู้เขายังอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เห็นสองนั่นแหละนะอยู่ด้วยนั่นแหละค่ะวันนี้หนาก็มานั่นแหละเอ๋ย
อ่าทั้งหมดมีสองคนแน่นอนและเรื่องหมูมีเกี่ยวข้องไหม
นักหมูใช่ไหมท่าน ก็เป็นกรรมนั่นแหละนะ ยังไม่ส่งผลมากมายคราแต่เด็กนั่นสินะส่งผลก่อนใคร
อ่าถ้าอย่างนั้นก็เธออยากจะให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
อืม ผมเหมือนเหมือนเคยทำให้แล้วไม่เลยไม่รู้ว่าเขาได้รับแล้วเขาไปเกิดหรือยังยังอะครับ
เอ่อไม่เป็นไรครับประเด็นพร้อมจะบวชไหมครับพร้อมจะใช้หนี้ไหมครับ
อ๋อยัง อ๋อ ครับ
พร้อมครับ
อ่าพร้อมจะให้เด็กสองคนไปเกิดต้องทำไงบ้าง
ครับ
ทำบุญแหละท่านเอ๋ย รักษาศีลเลยนั่นแหละเนาะเด็กสองคนสามสิบวันนั่นแหละพอ
อืม
ครับ
สามสิบวันนะอ่า
พร้อมพร้อมบวชไหมครับ
อ่าถ้าสามสิบวันผมขอเป็นหลังวันที่ยี่สิบห้าเมษาได้ไหมครับ
เดือนเมษาผมลงไว้อ๋อหลังเมษา
ใช่เพราะผมต้องไปขึ้นศาล
ไม่เป็นไรครับผมลงเมษานะครับ
ครับผม ครับผมครับ
พร้อมเมษาครับ
โอเคเมษาเริ่มงาน
ครับผม
ครับผม
ชายหรือหญิงกันแล้วแล
อ่าชายคนหญิงคนนะแต่ที่ผมตั้งชื่อให้ลูกเขาถูกใจหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่ข้อมูลชายคนหญิงคนครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ใช่ครับหลวงตา
เดี๋ยวให้
ชื่ออะไร
เดี๋ยวก็บอก
หนูเหรอครับหลวงตา
ใช่
หนูชื่อธนาครับ หนูผู้หญิงชื่อฟ้าใสหลวงตา
ฟ้าใสกับใครนะ
ธนา
ธนาครับ
ธนาหลวงพ่อธนาธนา
ธนาขอรับ ธนาแล้วก็ฟ้าใส
อ้าวชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ขอรับ
ครับ
อีกคนฟ้าใสขอรับ
กินอะไรจ้า
กินครับหลวงตา
ว่าไป
กินสเต็กกับกินข้าวขาหมูข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับผัดไทยก็ได้ซุกี้ก็ได้ครับหลวงตา
อ้าว
ไส้กรอกก็ได้ครับ
อ้าวอ้าวอ้าวขนมน้ำนม ขนมน้ำก็ไปซื้อเซเว่น
ขนมช็อกโกแลตมีลูกอมด้วยครับแล้วก็มีไอติมด้วยครับ
ตามนี้หนมน้ำใน เซเว่นและรายการที่เขาบอกเสื้อผ้าอาภรณ์
เซเว่นครับ
เสื้อผ้าอาภรณ์
เสื้อผ้า
อ๋อครับเสื้อยืดกางเกงก็ได้ครับหลวงตา
ชา
คนละชุดก็ได้ครับหญิงกับชายครับ
อ่า ตามนี้เสื้อผ้า ห้าขวบ
ฮะ
เสื้อผ้าผู้หญิงหนึ่งชุดผู้ชายหนึ่งชุด
ครับผม
ห้าขวบประมาณนะ
ครับ
ห้าขวบเจ็ดขวบก็ได้
ครับ
อ้าวปล่อยสัตว์
ไปครับหลวงตา
ว่าไป
ปล่อยหอยขมสักสามโลปล่อยปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวพอแล้วครับ
ครับ
โอเคสังฆทานหนึ่งชุดพอเปล่า
ได้ครับ
หนึ่งชุดอ่า เมษาจัดให้ไปได้
ครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอครับ
ได้แล้วเนี่ย
ครับ
บ๊ายบายไป
ตาครับ
อันนั้นหลังบวชแล้ว ค่อยส่งไปให้เขาได้
ดาวหลวงตานะหลวง
จ้าโชคดี
ถ้าไม่เอ่ยชื่อเขาก็ไม่ได้รับ นะครับเดี๋ยวไปปรึกษา
อ้าว
ไปปรึกษาข้างนอกนะครับ
อ๋อ
รายต่อไป
เพราะเดี๋ยวจะหาว่าลงเสีย